คลิปนี้นะคะ เปลี่ยนบรรยากาศนะคะ มาลอดถ้ำกันที่วัดถ้ำเขาประทุนนะคะ อันดับแรกเลยนะคะ เพื่อให้การลอดถ้ำครั้งนี้เป็นไปอย่างราบรื่นและสนุกสนานเราขอไปติดต่อไกด์นำทางก่อนค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเราจะได้ไกด์นำทางรูปร่างหน้าตาหล่อขนาดไหนนี่นะคะ ไกด์อยู่ข้างหน้า
รูปหล่อของเราอะน้องนิน
เดี๋ยวจอดเท้าทางด้านนี้นะครับ
อ๋อ
พระจะมาไหว้ไม่ชื่อว่าปางหน้าปกครับถ้าเกิดตรงกับวันเสาร์เขาจะไหว้พระทางด้านหน้านะครับ
ตรงเลยวันเสาร์
แต่ถ้าเราขึ้นไปข้างบนจะเป็นพระแก้วมรกตครับ
ครับผม ปางหน้าปกใช่ไหมลูก
ครับ
พอดีเลยอ่ะครูเกิดวันเสาร์พอดีเลย
นี่คือจุดแรกนะคะที่ไกด์ของเราพามานะคะ ไกด์ของเราพามากราบพระปางนาคปกนะคะ ซึ่งเป็นพระประจำวันเสาร์นะคะ ซึ่งก็ตรงกับเราพอดีเลย แล้วนี่ก็คือนะคะ บริเวณถ้ำจุดแรกนะคะ เดี๋ยวเราจะถ่ายความงดงามของถ้ำจุดแรกให้เพื่อนๆได้รับชมพร้อมๆกันนะคะ
พระอาจารย์ท่านมาท่านนั่งตรงนี้จริงๆใช่ไหมลูก
ครับ แต่ตอนนี้พระอาจารย์ท่านไม่อยู่ครับ
อ๋อ น้องนินแล้วตรงนี้คืออะไรคะ
อันนี้จะเป็นที่เก็บเทียนครับ
ที่
เวลาเทียนตรงนี้หมดก็จะเอาเทียนจากในนี้ไป
อ๋อจ้ะตรงนี้มาใช่ไหม
ใส่ไว้ตรงนี้ครับ ครับ
เดี๋ยวน้องนินจะพาครูเข้าไปข้างในตรงนี้ใช่ไหมลูก
ครับ
คุณแม่
ทางด้านนี้นะครับจะเป็นหินรูปใบหน้าคนนะครับ จะเป็นตา
อ๋อใช่ใช่ใช่เห็นละเห็นละเดี๋ยวขอถ่ายรูป
จมูกปากครับ
โอเคน้องนินไปลูก
ถ้าเรามายืนตรงนี้แล้วมองหินนี้นะครับ จะเหมือนเป็นหินรูปฟันครับ
อ่ะเป็นฟันใช่เป็นจริงๆด้วย <laughs> จินตนาการดีมากโอ้โหห้องนี้ใหญ่มาก
ส่วนทางด้านนี้นะครับจะเป็นหินรูปช้างนะครับ ตรงนี้จะเป็นส่วนหัวหูขาลำตัวครับตรงนั้นเป็นขาหลังนะครับ
ผินรูปช้างใช่อ่ะเหมือนลูกเหมือนอยู่นะคะอันนี้พระแก้วมรกตใช่ไหมลูก
ครับข้างบนทางด้านนี้จะเป็นพระแก้วมรกตนะครับ สามารถเข้าไปกราบไหว้ขอพรหรือว่าจะถ่ายรูปได้นะครับ พระแก้วมรกตจะเกิดตรงกับวันอาทิตย์นะครับ
ค่ะ
ส่วนทางด้านนี้จะเป็นหินรูปพระพิฆเนศนะครับข้างบนจะเป็นเศียรตาลำตัวครับที่อยู่ในท่านั่งหันข้างนะครับ
อ๋อ
เข้าไปกราบไหว้พระแก้วมรกตก่อนได้นะครับ
ขอบคุณครับเดี๋ยวครูเข้าไปไหว้พระแก้วมรกตก่อนนะคะ
ตั้งแต่รถล้มหัวเข่าเจ็บมากเลย
ระหว่างที่เดินชมถ้ำไปนะคะ เราก็รู้สึกว่าไกด์ของเราเนี่ยเก่งมาก อยากให้น้องๆที่โรงเรียนเอาเยี่ยงอย่างเลยสัมภาษณ์น้องนีค่ะ
มีสอนถึงมอะไร
สอนถึงม.3 ครับ
ม.3 มีตั้งแต่ปอะไรลูกน้องนิน
มีตั้งแต่อนุบาล2
อนุบาล2ถึ
ม.3
งม.3แล้วห้องน้องนินมีกี่คน
ห้องผม30 คนครับ
30คนน้องนินทำวันนี้ลงได้ไหม
นะครับลงได้ครับ
เนี่ย มีอะไรลูก
เดินทางนั้นดีกว่านะครับ
ฮะ
เดินทางนั้นดีกว่านะครับหินอันนี้มันจะเจ็บครับ
ให้ครูขึ้นข้างบนก่อนลงข้างล่างก่อนดี
นะครับเดี๋ยวเดินอ้อมมาทางนี้ครับเพราะเขาเดินทางนี้หินมันจะเจ็บครับ ส่วนตรงนี้จะเป็นถ้ำตะเคียนนะครับสามารถเข้าไปกราบไหว้ขอพรได้นะครับ
ถ้ำตะเคียนใช่ไหมลูก
ครับ
มาก
บริเวณถ้ำตรงนี้นะคะ รู้สึกว่ามันแบบเป็นงานศิลปะนะคะที่แบบอลังการมากค่ะ
เดี๋ยวน้องดินจะพาครูลงไปข้างล่างใช่ไหมตรงไหนลูก
อันนี้ระวังศีรษะทางด้านบนด้วยนะครับค่อยๆเดินนะครับ
ระวังศีรษะด้านบนนะลูกนะ ถ้ำโบสถ์ ลอดถ้ำของจริงวันนี้ อึ๊บ แม่ได้ไหมแม่
ร้อนมากเลย
หันพี่ดูแม่ก่อนนะแม่ย่างมา ลอดถ้ำนะคะ นี่จะเป็นช่องเขา น้องนีนอันนี้เป็นถ้ำหินปูนปะลูก
ใช่ครับ
ชื้นนะ
ชื้นหน่อย
ขึ้นมาแล้ว
มาค่อยๆลง
ไปได้
มาไหว้พระด้านล่างนะคะ
ไหว้พระเสร็จแล้วนะคะ เราก็ไปผจญภัยกันต่อค่ะ จะไม่ขึ้นไปก็ไม่ได้นะคะ ไกด์ไม่ยอมค่ะ ไกด์บอกว่ามาแล้วต้องไปให้ถึงค่ะ ไปให้สุดค่ะ เราก็เดินตามไกด์น้องนินนะคะ น้องนินจะพาไปชมนะคะ แสงพญานาคค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าเป็นยังไงค่ะ
เสียงท้องร้องดังมากตอนนี้
ไปถ้ำเชียงดาว ยิ่งกว่านี้อีก
ก้มนะแม่ไม่ก้มหัวโดนเด้อ ขึ้นไปเลยก็ได้ลูก
ทางแคบมากค่ะทุกคน แล้วก็ที่เห็นเดินกันอยู่นี่นะคะ ถอดรองเท้าทุกคนนะคะ นักท่องเที่ยวนะคะที่จะเข้ามาที่นี่นะคะ จะต้องถอดรองเท้าค่ะ
ตรงไหนตรงนี้เหรอ
นี่ครับ ตรงนี้จะเป็นช่องแสงพญานาคครับ
เป็นช่องแสงของพญานาค
ครับมองที่แสง
เดี๋ยวก่อนนะต้อง อ๋อ จะเห็นเหมือนเป็นพญานาคใช่ไหม
ครับต้องมายืนทางนี้ครับถึงจะเห็นชัดครับ
อยู่ตรงไหนลูก
นี่ครับ
ตำแหน่งนี้ที่หนูยืน
ครับ จะเหมือนเป็นตัวพญานาคครับ
จะเหมือนไหมเออ
นี่เขาจะเป็นเศียร
อ๋อ
แล้วก็จะเป็นลำตัวยาวลงมาครับ
เห็นแล้วเห็นแล้วโอเคเหมือนพญานาค
ดูแสงพญานาคเสร็จแล้วนะคะ เราก็เดินลงนะคะ เดี๋ยวจะไปดูแสงอาทิตย์นอกถ้ำนะคะ แล้วก็จะเปลี่ยนถ้ำแล้วนะคะ ไปดูถ้ำอื่นบ้างนะคะ ว่ามีความสวยงามอะไรซ่อนอยู่ในนั้นบ้าง เดี๋ยวตามไกด์รูปหล่อของเราไปกันเลยนะคะ
ลงไปข้างล่าง
น้องนินค่ะ นี่นะคะ ก้อนหินนะคะ นี่หินก้อนนี้นะคะ ที่อยู่ข้างหน้าเรานี่นะคะ ถ้ามองดีๆเนี่ย เราจะเห็นเหมือนกับมันเป็นศีรษะของไดโนเสาร์นะคะกำลังโผล่หัวลงมานะคะ นี่นะคะ ก้อนนี้นะคะ หัวไดโนเสาร์ค่ะ แล้วเราก็เดินผ่านไปนะคะ ชมความงามของถ้ำต่อไปนะคะ เพื่อไปสู่ทางออกนะคะ เพราะว่าที่วัดถ้ำเขาประทุนแห่งนี้นะคะ ยังมีถ้ำสวยๆให้เราได้ชมกันอีกนะคะ เดี๋ยวเดินตามไกด์ของเราไปนะคะ น้องจะพาไปดูถ้ำนะคะ ที่ต้องใช้เรือลอดเข้าไปนะคะ แต่ว่าตอนนี้น้ำแห้งคิดว่าคงต้องเดินเข้าไปค่ะ
อันนี้นะครับแต่ก่อนจะเป็นถ้ำที่เขาไว้นั่งเรือครับแต่ตอนนี้ไม่มีน้ำนะครับสามารถเดินเข้าได้ครับ
อ๋อน้ำไม่มี ถ้ำนี้ใช่ไหม อ๋อปกติถ้าเป็นหน้าน้ำก็คือเราจะนั่งเรือเข้ามาใช่ไหมคะ
ครับน้ำจะอยู่สูงสุดขอบสีเหลืองซ้ายมือเรานะครับ
น้ำอยู่สูงสุดขอบนี้ใช่ไหมลูก
ครับ
อ๋อ นี่คือความสูงของน้ำ ก็ท่วมหัวแหละ ถ้าตกเรือมาอะ
อืม หนูแล้วน้ำแถวมันมีคลองมีแม่น้ำเหรอ
ไม่ครับเวลาฝนตกน้ำก็จะไหลเข้ามาอยู่ในนี้ครับ
ฟ้าใสรอแม่ด้วย อย่าไปเดินทาง
เท่าไหร่ลูกถ้าเกิดเรานั่งเรือเข้ามา
ก็แล้วแต่ได้กับคนเข็นเรือครับ
เขาพายเข้ามาใช่ไหม
ถ้าเขาจะมีคนเข็นเรือให้
อ๋อเข็นเรือคือไงคือตัวอยู่ในน้ำแล้วก็เข็นเข้ามาแบบเนี้ยเหรอลูก
ครับ ครับ
อ๋อเข็นเรือเข้ามาให้ก็คือแล้วแต่เราจะช่วยเขาใช่ไหมคะ ก็ลอดถ้ำออกมาแล้วนะคะ เราก็จะเจอกับสิ่งนี้
ทางด้านหน้าเราจะเป็นลานปฏิบัติธรรมนะครับ ส่วนต้นนี้ไม่ใช่ต้นว่าต้นตะเคียนนะครับ
ลานปฏิบัติธรรม
ถ่ายรูปก่อนเข้าถ้ำได้นะครับ
บรรยากาศนะคะ สวยงามแล้วก็เงียบสงบมากเนาะเดี๋ยวเราให้รูปหล่อของเรานั่งพักก่อน จริงๆ ไม่ใช่รูปหล่อเรานั่งพักหรอกเราเองต่างหากที่ขอน้องเขาพักนะคะ
รูปหล่อทางไหนต่อ
ครับเดี๋ยวเราไปเข้าถ้ำทางด้านนี้ต่อครับ
ขอทำทางด้านนี้ต่อ
ทางด้านนี้นะครับจะเป็นพ่อปู่ฤาษีชีวกงวรพัฒน์นะครับ ใครที่เจ็บไข้ได้บ่อยๆ สามารถขอให้หายได้นะครับและได้เป็นหมอนวดให้แก่พระพุทธเจ้า
อ๋อ
นะครับ
ถ้าเจ็บไข้ได้ป่วยก็อธิษฐานขอพรจากท่านได้ใช่ไหมครับ
ครับ ส่วนข้างหน้าเรานะคะจะเป็นหลวงปู่มั่นหลวงปู่สดและหลวงพ่อโสธรนะครับใครที่เข้าไปกราบไหว้ในบริเวณนี้จะประสบความสำเร็จในด้านต่างๆนะครับ ครับส่วนอันนี้จะเป็นบ่อน้ำครับ
ข้างล่างมีบ่อน้ำ
ครับ อันนี้ถ้าฝนตกแล้วหยุดจะไม่มีลมนะครับ ลองมาแหย่ดูได้นะครับ
ช่องลมตรงไหน
นี่ครับ
ไหนที่หนูนั่งอยู่เนี่ยเหรอ
ครับ
มีอะไรอ่ะ
เป็นลมครับ
เอ้ยเหมือนมีพัดลมอยู่ข้างในอ่ะ มันเย็นๆ ช่องลม นี่นะคะ น้องเขาบอกเป็นเหมือนกับเป็นช่องลมอยู่ข้างใน
เอาเดี๋ยวเราเข้าไปดูพงพญานาคต่อนะครับ
นี่ค่ะ ช่องลมอ่ะ ไปดูพญานาคต่อ
ส่วนเหรียญที่เขามาแปะไว้ตามผนังถ้ำนะครับ เพื่อปล่อยทุกข์ปล่อยโศกปล่อยโรคปล่อยภัยและอธิษฐานขอพร นะครับ
มีแค่ตรงนี้ใช่ไหมลูก อะไรเดี๋ยวไหว้ตรงนี้ก็ได้ลูก กำลังจะไปเข้าถ้ำหินงอกหินย้อยนะคะ เดินตามมัคคุเทศก์ของเราไปค่ะ
อันนี้ถ้าเรามองเข้าไปทางด้านบนจะเป็นหินโลงหัวนกอ้าปากย้อนลงมานะครับ
อ่ะ เหมือนนกอ้าปาก
ส่วนหินข้างๆซ้ายมือนะคะ จะเป็นหินรูปใบหน้าพระพิฆเนศนะครับ
ครับผม
เดี๋ยวเราเข้าไปดูทางด้านในก่อนนะครับ
เราเข้าไปดูทางด้านในต่อนะคะ หินถ้ำที่เป็นหินงอกหินย้อยนะคะ เดินเข้าไปได้สุดเลยไหมลูก
ครับ อันนี้จะเป็นหินเสียงระฆังนะครับถ้าเราตีจะมีเสียงนะครับ
ไหน หนูลองดิ อ๋อ อีกรอบไปลูก หินเสียงระฆัง ตรงไหน ตีอันไหนก็ได้ก็ดังหมดใช่ไหม
ครับ แต่บางอันก็อาจจะไม่ดังครับ
บางอันก็จะไม่ดัง เข้ามาในถ้ำแล้วเย็นมากเลยนะ หินงอกหินย้อย ประติมากรรมที่สร้างสรรค์โดยธรรมชาติ
ต่อจากจุดนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะไปชมรอยพระพุทธบาทกันต่อค่ะ
ไปดูรอยพระพุทธบาทใช่ไหมคะ นี่บรรยากาศรอบๆด้านนอกนะคะ เป็นไรลูกเป็นแผลเหรอ
นี่จะเป็นหินเสียงฟ้องนะครับถ้าเราทุบสามทีจะมีบุญวาสนานะครับ
หินเสียงค้อง อ๋อ ยางเสียงค้องเลย แล้วไปทางไหนต่อ
เดี๋ยวเราเข้าดูทางด้านในต่อนะครับ
เรามุดถ้ำอีกแล้วนะครับ เข้าไปทางด้านในต่อ ระวังศีรษะนะคะ อันนี้
อันนี้นะครับจะเป็นรอยเท้าของพระพุทธบาทนะครับไปข้างซ้ายครับข้างขวาอยู่ที่เขาเพชรกูฏนะครับ
รอยเท้าพระพุทธบาทข้างซ้าย
ครับน้ำในนี้จะเป็นน้ำมนต์นะครับสามารถเอาน้ำพรมหัวได้นะครับ
ข้างขวาอยู่ที่เขาคิชกูฏเหรอ
ครับ
อ้าว โอเคไป
สำหรับการเที่ยวชมนะคะ วัดถ้ำเขาประทุนในวันนี้ก็คงต้องยุติลงเพียงเท่านี้นะคะ เนื่องจากฝนนะคะได้ โปรยปลายลงมาแล้วนะคะสำหรับใครนะคะที่อยากจะมาเที่ยวชมวัดแห่งนี้นะคะ ก็สามารถมาใช้บริการน้องๆเหล่านี้ได้นะคะ เพราะว่าจะได้เป็นการส่งเสริมให้เด็กๆเหล่านี้นะคะ กล้าคิดกล้าทำกล้าแสดงออกนะคะ มีจิตสำนึกรักบ้านเกิด แล้วก็มีรายได้ระหว่างเรียนนะคะ ก็ปิดท้ายคลิปกับภาพบรรยากาศของวัดถ้ำเขาประทุนนะคะ สวัสดีค่ะ